สวัสดีแคมวันนี้ก็จะเป็นวันที่แบบว่าตามหาของแห่งชาติ คือจะตามหา collagen กล่องนี้ให้ คือแบบว่าใครที่มีเพื่อนมีป้าปู่ย่าตายายขาย collagen กล่องนี้ก็คือแบบว่าเฮ้ยทิ้งไลน์ไว้ใต้คลิปนี้เลยเราก็จะแบบไปคุยกับเขาเองคือเราอยากได้เข้าใจว่า collagen นี้เรากินแล้วมันโอเคเข้าใจว่าโอเคปะคือมันหอมกลิ่นเมลอนนะคือแบบว่ามันกินง่ายกว่าแบบต่างๆนานาที่เราเคยกินมาแล้วคือเราชอบอะเข้าใจคำว่าชอบปะโอเคแล้วกินที่แบบมันกินแล้วมันมีอ้วนไงแล้วแบบ คือมันเก๋อะเราชอบโอเคปะคือจะสังเกตเลยว่าช่วงนี้แบบทำไมหน้าพี่อ๋อยแหกเลยคะนั่นแบบเอ้ยแบบหน้ามันไหมอะไรอย่างงี้เนาะก็เข้าใจกันนิดนึงเพราะว่าเราก็ค่อนข้างจะแบบนะแกร่นๆคราวนี้เราก็เลยอยากฟื้นฟูก็ไงช่วยกันตามหานิดนึงโอเคปะแก ก็สำหรับใครที่ตามหาได้ก็จะแบบว่าขอบคุณจุงเบยเขาว่าขอบคุณจุงเบยปะก็ขอบคุณเลยอะไรอย่างงี้ที่แบบว่าใส่ใจเราเนื่องจากเราก็แบบว่า <laughs> เป็นคนโง่หาของไม่ค่อยเจออะไรอย่างงี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ใส่ใจความสวยกันและกันอยากให้สวยเหมือนกันก็ช่วยกันแล้วถ้าเกิดใครที่แบบว่าเอ้ยมันกินดีจริงไหมเราก็ใครที่อยากกินก็กินตามอร่อยๆได้นะคะเพราะว่าเฮ้ยเราไม่อยากกากอะโอเคปะนะจ๊ะ Mirai collagen นะจำไว้ดีๆนะจำไว้ Mirai collagen นะคะกินแล้วมีอ้วน มีอะไรที่ดีโอเคปะจริงๆเราเป็นคนหุ่นควายเว้ยแต่คืนนี้มันเป็นมุมเฟกไงคือรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่หน้าเรามันปลอมดีเราก็เลยถ่ายมุมนี้ตลอดเวโอเคปะรักนะจุบุจุบุ